ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะพุทธศาสนิกชนแห่ร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีมหากุศลสมทบสร้างหอระฆังวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามคึกคักค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามบ้านหนองแคนตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากแห่ร่วมงานพิธีทอดกฐินสามัคคีมหากุศล แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์กองละ หนึ่งร้อยแปด บาทหรือทำบุญตามกำลังศรัทธาเพื่อสมทบทุนสร้างหอระฆังวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามโดยมีพระครูจารุวรรณโสพลเจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระครูวินัยทรศักดิ์มนตรีประภัสโรเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามนำคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์นำโดยนางธนพรสำลีหรือครูนองเจ้าภาพผ้าไตรเอกและนายไพโรจน์ทองภาพกำนันตำบลสำโรงร่วมงานพิธีในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ได้ยอดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสี่ บาทและในโอกาสนี้มีนายชัยยุทธอังสุวิทยาพร้อมครอบครัวและคณะได้ร่วมทำบุญถวายการซ่อมแซมบูรณะห้องน้ำถวายเป็นอานิสงส์กฐินเป็นจำนวน สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ด้วยรวมยอดกฐินทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสี่ บาทจากนั้นได้ร่วมการประกอบพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์ครอบเศียรเสริมบารมีเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อส่วนบุคคลอีกด้วยค่ะ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชและวันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ณ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษ นำโดยนายสรวิทย์ จันทโสพลพร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยนายศรีวรรณเกียรติสุรนนท์ ประธานผู้พิพากษาสมทบ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษ ผู้พิพากษา ผู้พิพากษาสมทบ ผู้ประนีประนอม ผู้อำนวยการ และข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน หนึ่งพัน ตัวประกอบด้วย ปลายี่สก ปลาตะเพียน และปลาใน ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันปิยมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ และปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์แหล่งน้ำและสัตว์น้ำธรรมชาติ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำ และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำค่ะ ด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมเนื่องในวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ นายธาตรีสิริรุ่งวณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ แก่บุคลากรทางการแพทย์แผนไทย และการแพทย์พื้นบ้านไทยดีเด่น และพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติ ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกระดับจังหวัด พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า มีพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมแก่ปวงชนชาวไทยนานับประการ พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งคือ การรวบรวมองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยมาเผยแพร่ในวงกว้าง ทำให้ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเป็นรากฐานของชาติไทย และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เห็นชอบการถวายพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย แด่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า และกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมของทุกปี เป็นวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้านไทย และการแพทย์ทางเลือกค่ะ และสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษแสดงความยินดีกับผู้ทำคุณประโยชน์ รางวัลวัฒนคุณาธรค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ณ ห้องประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ มอบช่อดอกไม้แสดงความชื่นชมยินดี กับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนการประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอ ประจำจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิทยาวิรารัตน์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า กระทรวงวัฒนธรรมจัดให้มีโครงการคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ และมอบโล่เชิดชูเกียรติ วัฒนคุณาธร แก่เด็กหรือเยาวชน บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลหรือคณะบุคคล ที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับในการสนับสนุนส่งเสริมการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงวัฒนธรรมด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม โดยจังหวัดศรีสะเกษได้จัดส่งผลงานของเด็กหรือเยาวชน บุคคลธรรมดา และนิติบุคคลหรือคณะบุคคล เข้ารับการคัดเลือกในระดับประเทศ ประเภทเด็กหรือเยาวชน นางสาวศิรพัฒน์สอนพันคำ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ประเภทบุคคลธรรมดา นางนริตาไตรสรณกุล รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีรัตนะ และประเภทนิติบุคคลหรือคณะบุคคล โรงเรียนบ้านตูม โรงเรียนบ้านตูม ตำบลตูม อำเภอศรีรัตนะ สำหรับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกดังกล่าว ได้เข้ารับมอบโล่เชิดชูเกียรติ วัฒนคุณาธร โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธี เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
เลิกเหล้าได้สามเดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
อืม เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่สามเดือนเองหน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี เออคือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามาสามเดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้องสามเดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่สามเดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย